ใช่หัวครับ เตรียมไว้ก่อนก็ได้ถ้าเสร็จแล้วเข้าใจเอา
บ่เคยถึงกินจังซี่นะครับ
และปราบปรามยาเสพติดอำเภอชุมแพนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณท่านพันตำรวจเอกรัตนสุขคำวงศ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรชุมแพพร้อมด้วยท่านพันตำรวจโทปริยมาศชัยสุระนะคะรองผู้กำกับการสืบสวนนะคะ สารวัตรสืบสวนนะคะของชุมแพพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่นะคะทุกนายที่ ได้จับกุมนะคะใน ผู้ค้านะคะในส่วนของ ในพื้นที่ของตำบลโนนสะอาดนะคะบ้านโนนลานแล้วก็รวมถึงยาไอซ์ยาอียาเคแล้วก็อาวุธปืนไทยประดิษฐ์นะคะพร้อมด้วยเครื่องกระสุนนะคะซึ่งตรงนี้ก็ในนามของศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอชุมแพนะคะก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะเนื่องจากสถานการณ์ยาเสพติดในพื้นที่นะคะค่อนข้างจะมีการแพร่ระบาดเยอะมากนะคะก็ จะได้ร่วมมือกันนะคะกับทางฝ่ายปกครองแล้วก็รวมถึงทาง ทหารนะคะในพื้นที่ที่จะตรวจตราแล้วก็จับกุมนะคะเพื่อขยายผลดำเนินการต่อไปค่ะ ที่จะเข้าไปกี่เดือนน่ะเข้าไปนานไหม
3 ปี8 เดือนครับ
3 ปี
3 ปีกว่า
ข้อหาเดียวกัน
ครับ
หรือว่ารู้จักกันมาก่อนที่จะติดคุกคราวที่แล้ว รู้จักกันมาก่อนหรือรู้จักกันในคุก
ไม่รู้จักกันมาก่อนครับไม่อยากจะถูกครับ
รู้จักกันในคุกออกมาก็เลย
ได้เครือข่ายเพิ่ม
ครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ ผ่าน เรือนจำมาก็จะมีเครือข่าย
ไหนบ้างเข้ามารับ หรือไปวางที่ไหน
เราปล่อยที่ไหนบ้างพื้นที่
เขามาส่งครับผม
ปกติ มาส่งแล้วเองก็ไปกระจายที่ไหนบ้าง
แม่
ครับแล้วก็กระจายครับ
กระจายในพื้นที่หรือว่านอกพื้นที่ด้วยหรือยังไง
นอกพื้นที่บ้างครับผม
ที่ไหนแถวถ้าเขต
ที่นี่ครับ
อันนั้นส่งที่ไหน
เขาจะเบอร์โทรมาครับผมคนบ้านเขาครับ
นั่นสิว่าก็นั่นสิที่อันนี้มันต้องรู้แล้วว่าจะพร้อมส่งที่ไหนบ้างเนี่ย
เนี่ยครับก็ส่งเบอร์โทรมาก็
นัดกันที่ไหนบ้าง
ขอบางแถวบ้านครับผม
ตามแถวบ้านโนนลานนั่นนะ
อ๋อ
อนุวัฒน์นี่คือคนถูกจับครับอนุวัฒน์นี่คือไปรับมา